อ่า ทำไมชีวิตยากลำบากอย่างนี้ ต้องมีอะไรผิดพลาดหรือไม่ ฉันจะหาคำตอบได้จากที่ไหน มีใครจะให้คำตอบได้บ้าง ไม่ใช่บ่นพึมพำไปในอากาศ แต่เราควรอธิษฐานต่อผู้เดียวผู้ซึ่งมีคำตอบให้เรา แม้ในยามสิ้นหวัง เหตุใดเรายังมีเหตุผลที่จะอธิษฐานและมีความหวัง เพราะว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่ แม้กระทั่งวันนี้มีผู้คนมากมายยืนยันว่าพระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานของเขา มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเขา ชีวิตได้รับการกู้คืนใหม่ มีความชื่นชมยินดี มีใจขอบพระคุณ มีชีวิตที่เปลี่ยนแปลง แล้วเจ้าจะทูลขอต่อเราและมาอธิษฐานต่อเราและเราจะฟังเจ้า เยเรมีย์บทที่ ยี่สิบเก้า ข้อที่ สิบสอง คุณกำลังตกอยู่ในความทุกข์ยากใช่ไหม คุณกำลังพบปัญหาหนักใช่ไหม นี่เป็นสัญญาณที่ต้องอธิษฐานต่อพระเจ้า จงอธิษฐานแล้วจะได้รับคำตอบที่ดีที่สุด เพราะว่าทุกๆคำตอบของชีวิตอยู่ในพระเจ้าผู้ทรงรักเรา ฉันขอพระพรให้พระเจ้าได้เป็นพระเจ้าของคุณ